ครับผมและวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะจะเป็นรถขุดแบรนด์ของ Komatsu พี ซี สิบขีดเจ็ดนะครับเดิมสภาพเดิมๆสีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมสภาพสวย body สวยไม่มีอะไรแตกเลยนะครับเพราะว่าผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ทางในบริษัท CNPTractor เรานะครับผมก็ยังมีรถขุดเล็กอีกจำนวน ร้อยกว่าคันทีเดียวเลยนะครับผม ครับผมและวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะจะเป็นรถขุดแบรนด์ของ Komatsu พี ซี สิบขีดเจ็ดนะครับเดิมสภาพเดิมๆสีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมสภาพสวย body สวยไม่มีอะไรแตกเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะมาด้วยแทรคยางสภาพสวยบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ และเครื่องก็จะเป็นเครื่องของ Komatsu สามสูบนะครับผมนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆ body เดิมๆไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมภายในสวยๆ เครื่องแห้งๆนะครับผม ปั๊มก็แห้งๆเลยทีเดียวนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานน้อยมากๆเลยนะครับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย โลทีเดียวนะครับผมหรือ สองจุดสี่ ตันนั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนชิม เสริมชิมเปลี่ยนบูสลักนู่นนี่นั่นนะครับทำให้พวกบูมอาร์มุงกีแน่นนะครับผมแล้วก็จะมีระบบไฟนะครับที่เดินให้ใหม่นะครับสปอตไลท์ไล่ระบบไฟให้ใหม่นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับชั่วโมงทำงานน้อยๆนะครับใครได้ไปคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับชั่วโมงทำงานน้อยมากๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม ยี่สิบสามครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมแล้วก็จะมีของแถมให้ด้วยนะครับ ก็คือของแถมนี่เลยนะครับผมก็จะมีชุดประแจให้หนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ กระบอกอัดจระบีให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ยังมีของแถมนี่ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นลูกค้าเรานะครับเราแถมให้เลยนะครับผม หนึ่งคันหนึ่งรางวัลนะครับจะมีเครื่องตบดินนะครับเครื่องพรวนดินนะครับ แล้วก็เครื่องสูบน้ำนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ระบบทำงานค่อนข้างโอเคนะครับผม ไม่มีแรงดีนะครับ ตัวเดินแรงดีเลยนะครับผม บุ้งกี่แรงดีบูมแรงดี อาร์มแรงดีนะครับผม เร็วแรงดีเลยนะครับ สวิงบูมโอเคนะครับผมทำงานปกติ เอวแน่นนะครับผม เอวแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็ เบาเครื่องนะครับผม ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ ปั๊มแรงดีมาก นี่ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ สำหรับปั๊มเฟืองถ้าเราเร่งเครื่องมันก็จะทำงานเร็วขึ้นนะครับผม นี่นะครับเร่งเครื่อง